สวัสดีค่ะทุกท่าน ในคลิปนี้ขออนุญาตนำทุกท่านมารู้จักกับ ยอ จากข้อมูลอ้างอิงของ ที เอช ดอท เอ็ม ดอท วิกิพีเดีย ดอท โอ อาร์ จี และ ดิสไทย ดอท คอม ทำให้ทราบว่า ยอ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า มอรินดาไคทีฟอเรีย มีชื่อสามัญว่า Indian mulberry ยอ เป็นพืชพื้นเมืองในแถบพอลินีเซียตอนใต้ แล้วแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นๆ ภาษามาลายูเรียก เมอกะดู ในหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกเรียกโนนู เป็นไม้ยืนต้น ต้นสี่เหลี่ยม เปลือกต้นเรียบ ใบสีเขียวเข้ม ดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบ ฐานดอกติดกันแน่นเป็นทรงกลม ผลทรงยาวรี เมื่ออ่อนสีเขียว พอสุกเป็นสีขาวนวล เนื้อนุ่ม รสเผ็ด กลิ่นแรง มีเมล็ดจำนวนมาก สีน้ำตาลเข้ม สำหรับการบันทึกเกี่ยวกับการรับประทานลูกยอ ได้มีการบันทึกว่ามีการรับประทานลูกยอเป็นอาหารมานานกว่า สองพัน ปีแล้ว โดยมีตำนานว่าคนในสมัยโบราณที่ปัจจุบันเรียกกันว่าชาวเฟรนช์โพลินีเซีย ซึ่งอยู่ในแถบตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก พวกเขาได้เดินทางจากเกาะหนึ่งไปยังอีกเกาะหนึ่งโดยเรือแคนู และได้นำพืชศักดิ์สิทธิ์จากหมู่เกาะเดิมของพวกเขามาด้วย พืชนั้นเป็นทั้งอาหารขั้นพื้นฐานที่เสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกาย และเพื่อเป็นยารักษาโรค ซึ่งใช้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ คนโบราณ รุ่นแล้ว รุ่นเล่าได้ช่วยกันบันทึกและจดจำต่อมายังลูกหลานว่า ผลของต้นโนนูช่วยบำบัดอาการป่วยเบื้องต้นได้ โดยชาวโพลินีเชียน ชาวจีน ชาวอินเดีย รู้จักใช้ประโยชน์จากลูกยอมานานแล้ว สำหรับการรับประทานยอ ใบอ่อนของยอนำมาลวกกินกับน้ำพริก แกงจืด แกงอ่อม หรือใช้รองกระทงห่อหมก ผัดไฟแดง ลูกยอสุกกินกับเกลือ หรือกะปิ ลูกห่ามใช้ตำส้มตำ ปัจจุบันมีการนำลูกยอไปคั้นเป็นน้ำลูกยอ ใช้ดื่มเป็นยาลดความดันโลหิต ทำให้นอนหลับ ป้องกันโรคภูมิแพ้ ใบสดใช้สระผมกำจัดเหา ผลยอแก่ช่วยขับพยาธิ แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ในโพลินีเซียใช้ผลอ่อน ใบ และราก รักษาความผิดปกติของประจำเดือน ความระคายเคืองในทางเดินอาหาร เบาหวาน โรคเกี่ยวกับตับ และการติดเชื้อในระบบขับปัสสาวะ นี้รากของยอยังสามารถนำมาใช้ย้อมสี โดยจะให้สีแดงหรือสีน้ำตาลอ่อน เปลือกให้สีแดง เนื้อในเปลือกสีเหลือง ใช้ย้อมสีผ้าบาติกในฮาวาย ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ายังมีการสกัดน้ำมันจากเมล็ดยอ ซึ่งมีกรดลิโนเลอิกจำนวนมาก เพื่อนำมาใช้ทาลดการอักเสบและลดการเกิดสิว ว้าว ทำไมสรรพคุณมันเยอะขนาดนี้ล่ะคะ เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ และหากท่านสนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดิสไทย ดอท คอม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ